เราก็กลับมาอยู่ในแมปปลูกสวนกันเหมือนเดิมนะครับ ครั้งนี้ผมได้ขยับขยายสวนผมให้มันมีเยอะๆขึ้นนะครับ นี่แล้วอีกอย่างหนึ่งตอนนี้ผมได้ปลูกต้นแก้วมังกร โอ้โห มันค่อนข้างโตยากอยู่นะกว่าจะโต มันก็ค่อนข้างใช้เวลาเป็นวันเนี่ยในการโตนะครับ และอีกอย่างหนึ่งผมได้ปลูกนี้ไปด้วยนี่ ต้นแอปเปิ้ล เพราะผมได้ไปซื้อจากจากในร้านขายเมล็ดมาครับ ก็มีอยู่เยอะเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมของผมมีตั้งหลายหลายอย่างเลยในตรงนี้มาที่กระเป๋าผมก่อนนี่ <laughs> เต็มไปหมดเลย เพราะเราทั้งเก็บสตรอเบอรี่แล้วก็บลูเบอรี่และมะเขือเทศด้วย มะเขือเทศก็ค่อนข้างทำกำไรได้ดีอยู่นะครับ แต่มันต้องรอให้มีมะเขือเทศหรือว่าผลไม้ที่มันมีฝีลุงอ่ะ นั่นแหละถึงมันได้กำไรเยอะ ฝีลุงเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนนะ เออฝีลุงอยู่ไหนนะ เจอแล้ว นี่ มันต้องเป็นแบบนี้ ฝีลุงอันนี้ครับ จะขายได้ราคาดีมากๆเลยนะ มาอยากรู้ว่าขายราคาเท่าไหร่ มาดูกันเลย มาดูตรงนี้ครับ คุณลุงครับ ผมขอขายให้หน่อยไหมครับ อืม ได้เลย นี่มันราคาทั้งหมด เออ อันเนี้ยเหรอ ราคา เก้าร้อยสามบาทนี่ ราคาแพงมาก อันนี้มันแค่แครอทเองนะ แต่ถ้าเป็น แต่ถ้าเป็นสตรอเบอรี่ หรือเป็นบลูเบอรี่ หรือว่าเป็นมะเขือเทศอ่ะ จะขายได้ราคาสูงกว่านี้อีก อืม และอีกอย่างหนึ่งนะ ผมลืมบอกไป นี่ผมได้เลี้ยงสัตว์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นน้องกระต่ายเลเวลเจ็ดนะครับ น้องกระต่ายจะกินแครอทของเรานะครับ ผมก็ปลูกไว้ให้น้องกระต่ายกินนะครับ เราก็เลี้ยงไป แล้วก็มีไข่อีกฮะ ผมได้ซื้อมา โอเคทุกคน เรามาตั้งเตาดูดีกว่าว่ามันเป็นไข่อะไร อังการเปิด อืม เปิดเลย เออ นี่ ค่อยๆออกมา เฮ้ย โอ้ my god นี่มันเจ้าหมา ว้าว เจ้าหมา นี่ ควรเฝ้าที่นี่ไว้นะครับ แล้วเจ้าหมานี่มันกินอะไรได้อะ เลเวลก็ค่อยๆเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น ส่วนอาหารมันกินอะไรอะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เอ๊ะ มันกำลังเดินไป มันกินบลูเบอร์รี่เหรอ เอ๊ะ เจ้าหมา เจ้าหมากินอะไรอะ เก็บอ้อยก่อนเพื่อเอาไปขายนะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่ของหลายๆอย่างที่เรายังไม่ได้ขายนะครับ อ่ะ ผมก็เริ่มใหญ่โตขึ้นไม่เหมือนคนอื่นแล้วนะ คนอื่นก็แบบแย่โมโหลานเลย โอเคครับลุง ผมเอามาขายหน่อย ตอนนี้เรามีแค่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้า ขายหมดเลยครับลุง อืม นี่ก็ราคาหนึ่งแสนเก้าหมื่น โอ้โห เยอะจัด เฮ้ย เดี๋ยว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  เมล็ด เมล็ด <laughs> วิวโลอกไปที เมล็ดนี้ผมเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้นี้เลยนะ เป็นเมล็ดมะพร้าวนะครับ ผมไปปลูก มะพร้าวแต่เป็นต้นฝูงๆอะนะ อ่า เอาละ เราจะปลูกข้างหลังดีไหม เอามาปลูกข้างหลังดีกว่าครับ อะจึ๊บ ปลูกตรงนี้แล้วก็รอเปอร์เซ็นต์มัน ส่วนแอปเปิลเราก็เก็บมาก่อน อะจึ๊บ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 อุ้ยแอปเปิล ขอไปดูหน่อยสิว่าแอปเปิลเนี่ยมันขายได้ราคาเท่าไหร่ ลุงแอปเปิลอันนี้ประมาณสองกิโลมันขายได้เท่าไหร่ครับ อืมไอ้เจ้าเนี่ยเหรอ มันขายได้ราคาสองร้อยสี่สิบแปดโอ้โหลุง มันขายแพงขนาดนั้นเลยเหรอ ก็แอปเปิลน่ะมีประโยชน์ต่อสารอาหารแถมทำให้สมองเรานั้นฉลาดขึ้นด้วยนะ เอามาขายลุงหมดเลย ได้ครับลุง เอาไปเลย เอาไปเลย สามพันจ้า บ้านเราก็มีน้องหมากับน้องกระต่ายแล้ว เดี๋ยวขอเก็บกระเฟกก่อนเพื่อที่เราเอาไปขายต่อ แล้วก็ รอจนกว่ามันจะมีผลไม้ออร่าออกมานะ ถ้ามีผลไม้ออร่าให้เราไปแลกตรงนู้นนะ ไปแลกกับนกฮูก เราจะได้ไอเทมใหม่ๆอีกเพียบเลย นะ ลองการปลูกก่อนแล้วกัน โอ้โห มีตั้งสามแสนกว่า อืมครั้งนี้เก็บรัวๆเลย บลูเบอร์รี่กับสตรอเบอรี่เนี่ยมันค่อนข้างโตไวมากเลยนะ แล้วก็ตอนนี้มะเขือเทศเราก็โตไวด้วยเหมือนกัน เห็นไหม พอผมเก็บปุ๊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 บ อีกแค่หนึ่งนาทีสองนาทีมันก็โตแล้ว <laughs> ขายให้หมด หกพัน กว่า เราต้องรอให้มันกลางคืนอ่ะ ถึงจะมีออร่าแห่งความมืดอ่ะ เราจะสามารถเอาไปแลกกับเจ้านกฮูกนั้นได้ ซึ่งมันหายาก กว่าจะได้มาแต่ละอันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย ลูกใหญ่ลูกเล็กเก็บ หุ้ยหุ้ย มีลูกฝ่ายลุงด้วย ลูกฝ่ายลุงยังไม่โตเต็มวัย อ่า เราต้องรอก่อนแล้วกัน เก็บบลูเบอร์รี่แล้วก็ แตงโม เก็บไปด้วยครับ เราไปซื้อฝักบัวมารดน้ำก่อน เจ้าหมา เจ้าหมากินอะไรเนี่ย ห้องห้องไม่มีอะไรกินเลยอ่ะ มาที่ร้านของชำก่อน อีกฟรี โอเค เรียบร้อย มีอะไรขายมาใหม่ไหม เออ ไม่มีอะไรขายมาใหม่ มีแต่ต้น แตงโม จัดไปฮะ แตงโม แตงโมเนี่ยขายดีที่สุดแล้ว กับอันนี้ อันนี้เราต้องซื้อด้วยฮะ ซื้อไปให้หมดเลย เผื่อมันจะได้ลูกใหญ่ๆอ่ะฮะทุกคน พอไม่ได้ลูกใหญ่ปุ๊บเราจะได้ขายและกำไรดีมาก โอ้ยเจ้าหมา หมากินอะไรเนี่ย น่าสงสาร ไอ้นี่ใครเนี่ย คุณเป็นใครครับ มาทำไมที่นี่ เก็บหัว อู้ ลูกเบลเลอร์เธอเลย เก็บก่อน นี่ ทุกคน โอ้โห สองกิโลจุดเจ็ดเจ็ดขีด อ่า ดีอยู่ อันนี้เป็นเมล็ด โอ้โห กระต่ายเรากินหมดเกลี้ยงเลย แล้วหมาเรากินอะไรอ่ะ หมาไม่มีอะไรกินฟรี โอ้โห ตัวอีกแล้ว เดี๋ยวขอไปเก็บองุ่น เก็บ อันนี้ฝ่ายลุงก่อน นี่ครับ เห็นไหม นี่เป็นรุ่นระดับฝ่ายลุงเลย เป็นของขายราคาที่ดีมาก มาดูนะครับ อ่า ลุงครับของขายอันนึง นี่ ดูให้ดีนะ ดูให้ดี นี่ พันหกร้อย คุ้มขนาดไหนครับทุกคน นกฮูกให้เรามาแลกกับผลไม้ที่มันเป็นออร่าสีม่วงอะฮะ สีม่วงหรือสีน้ำเงินนี่แหละ ให้เรามาแลกกับมัน แล้วก็ให้เรามากดตรงคลิกที่ฟรี คลิกที่ฟรีปุ๊บเราก็จะแลกกับเขาเลย เดี๋ยวเราค่อยดูดีกว่า เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดู เดี๋ยวไปตรงนู้นก่อนเฮ้ยอันนั้นไข่อะไรอ่ะ มันดูเหมือนไข่ไดโนเสาร์เลยแฮะ อืม ลุงครับนี่ไข่อะไรอ่ะ ราคาหมื่นห้าขอตรวจสอบก่อน มีกระต่ายแล้วก็เป็ดและแมวกับกวาง ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดเลย ก็ยังไม่ซื้อ ลุงคนนี้ก็ขายผมลืมละ อ๋อ ขายประตูขายอะไร มันค่อนข้างไม่จำเป็นนะฮะ เงินเราก็มีอยู่แค่นิดหน่อยเอง อ่ะ ผู้หญิงครับ ผมขอมาซื้อ เออ บัวรดน้ำ อ่า โอเค เรียบร้อย อยู่ไหนนะ ตรงนี้ใช่ไหม ปึ๊บ ลงไปเลย ปึ๊บ ลงไปเลย โตเมื่อไหร่ อันนี้ใช่เปล่า ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ อ๋อ นี่มันแตงโม ยังไม่ขึ้น เฮ้ย เจ้าหมาทำอะไรอ่ะ อ๋อ มันขุดหากระดูกกินเหรอ อ๋อ เรามีตั้งสามแสนอยู่แล้ว รดน้ำให้หมด ส่วนที่เหลือ เก็บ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 เพื่อการค้าขาย ทำอย่างนี้ซ้ำไปซ้ำมาทุกคนคิดว่าเบื่อไหม ผมว่าผมไม่เบื่อหรอกนะ เพราะผมเป็นพวกสายฟาร์ม ไม่เบื่อ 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 ทุกคนนะ เจอแล้วฮะ เมล็ดแตงโม จัดไป แอปเปิลเนี่ยมันโตไวมากเลยนะ เราก็ต้องซื้อไว้ต้นแก้วมังกรเรากี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ไม่เป็นไร เราไปซื้อฝักบัวก่อนแล้วกัน นี่ครับ โอ้ยขอบคุณนะที่มาอุดหนุน มับ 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 กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มับ ใส่เพิ่ม กี่เปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ลดเพิ่ม เพิ่มยัง ไม่เพิ่ม ใส่อีก <laughs> เฮ้ย เพิ่มหน่อยสิ อ่ะ เพิ่มแล้ว เพิ่มแล้ว แตงโมเก็บมาเลย ให้มันโต โอ้โห ทุกคน มะพร้าวเนี่ยมันโตช้านะ ผมว่าต้องรอวันอีกวันพรุ่งนี้ดีกว่า อ่ะ อ่ะ มันจะโตก็ได้ เฮ้ย เจ้าหมาขวดอะไรกินเนี่ย อืม เอามาขายต่อ อ่ะ เก็บ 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 เก็บขายต่อ อ่ะ สวัสดี ใครเหรอเนี่ย เออ พอดีอยู่ข้างๆบ้านน่ะ เฮ้ย ทุกคนมีแบบสีทองด้วยอ่ะ เฮ้ย เอาไปก่อน อย่ามาขโมย เอามาอย่าขโมย อย่าขโมย อย่าขโมย เก็บไปให้หมด ขายไปให้หมด ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เงินมันจะเพิ่มขึ้นไวๆฮะ มา รวมถึงมะเขือเทศทองคำด้วย เจ็ดพัน กว่าบาท อ่าฮะ แล้วก็เราต้องมาดูร้านของร้านขายเมล็ดทุกครั้งนะว่า เขามีอะไรขายมั่งเนี่ยไหม เมล็ดแตงโมเราก็รีบๆซื้อไป มีอะไรอีกมั่ง มีมะเขือเทศเราก็ยังไม่ซื้อ ผมว่าสักวันหนึ่งอ่ะ ถ้าผมปลูกต้นไม้เยอะอะ คงได้เป็นป่าชายเลนแน่ๆ <laughs> กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ไปร้านชำก่อน นี่เราซื้อฝักบัวมาสามรอบอะนะ ไม่มืดสักที อยากให้มืดมาก ไม่รู้ใครปรับความมืดเนี่ย ผมปรับเองหรือเปล่า ไม่น่ามี มีไหม เรามันมีให้ปรับความมืดไหม อ่า ขอบคุณจ้า แล้วก็อาหาร ลดหนึ่ง ลดสอง เฮ้ย เฮ้ย <laughs> ปีนได้ โว้โห เก้าสิบเจ็ด ลดสองครั้ง หนึ่งร้อย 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 นี่ เก้าสิบเก้า อีกที หนึ่งร้อย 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 เออ เราต้องรอ อ่ะ นี่ไง โตเสร็จสมบูรณ์แล้ว เย้ ปึ๊บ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  เก็บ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  ไอ้น้ำเปียกนี่มันแบบฝนตกใช่ไหมฝนตกแล้วมันแบบเปียกชื้นอะ ชื้นมันก็ต้องโตไวๆอยู่แล้วอะ แล้วทำไมเราเอาสตรอเบอรี่กับมะเขือเทศมาปนกันเนี่ย <laughs> โตยังตรงนี้ยังไม่โตอ่ะเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน ไม่มีออร่าออกมาเลยเหรอเนี่ยผลไม้เรา ขายทั้งหมดได้หมื่นสามเดี๋ยวดูก่อนนะมีอะไรซื้อบ้างไม่มีโอเคแครอท ไปหมดแล้วเหรอ ส่วนอันนี้ อ่ะ โหตัวไวมากอันนี้เก็บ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  เก็บแล้วก็ปลูกใหม่ เฮ้ยลูกเบิ่มกำลังโตขึ้น โอ้โห มีลูกฝ่ายลุงอยู่ เก็บยังเก็บได้แล้วอันลุงครับ ฝ่ายลุงครับ ไหนโอ้ยฝ่ายลุงอีกแล้วเหรออ่ะเอาไปเลยเก้าร้อยขอบคุณมากครับลุง อ๋อมีอะไรอีกล่ะเอาขายหมดเลยครับลุง เอาไปอ่ะลุงอันนี้อันใหญ่สุดเอาไปขายเลยลุงอ่ะเอาจะขายจริงเหรอโอเคงั้นก็หกร้อยสิบห้าโอโอเคลุงอันนี้อีกอันนี้อีกโอ้ยมีอีกแล้วเหรอ เอาไปสิ เอิ่มห้าร้อยสิบสองบาทอืมได้แค่นี้เองเก็บไปเรื่อยเก็บไปเรื่อย <laughs> ก็มาเรื่อยๆเลย <laughs> มันมีวิธีกด E รัวๆหรือเปล่าเนี่ยคือแบบกดจนเมื่อยมือแล้วอะ <laughs> ผมว่าต้องไปซื้อฝักบัวเพิ่มมาละ เพราะเนี่ยแก้วมังกรไม่โตเลยอะ อยากให้มันโตไวๆเมื่อกี้นี่ผม stop อยู่นะ stop ไปสักพักหนึ่งผมลืมกดอีกทีนึงเพราะว่าผมไปซื้อเมล็ดนี้มาเป็นเมล็ดเมล็ดต้นกระบองเพชรนะต้นกระบองเพชรถือว่าขายได้ราคาดีโคตรๆเลยอะอะแบบโคตรๆอะเพราะมีน้องบอกมาว่าไอ้ ต้นเนี้ยอยู่ไหนนะที่ผมซื้อมา อันนี้ไม่ใช่นี่ไม่ใช่อันนี้นี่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 ครับต้นกระบองเพชรที่ผมซื้อมาในราคาหนึ่งหมื่นห้าพันนะนี่เลยดูฟงเป็นกระบองเพชรเลยถูกใจเลยนี้เห็นไหมแถวนี้มันเริ่มมันเริ่มปลดล็อกให้เราฟื้นแล้วอ่ะเดี๋ยวครั้งหน้าต่อไประดับระดับความยากเนี่ย ก็จะมาแล้วล่ะอ๋อมีต้นองุ่น กับ ต้นเห็ด แล้วก็มีต้นพริก กับต้นถั่วตอนนี้เราก็แค่ฟาร์มของและปลูกต้นไม้ใหญ่ให้มันค่อยๆโตขึ้นไวๆเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจาก part ที่สามปุ๊บคงโตเต็มที่แล้วล่ะนะครับทุกคนผมก็จะมาอัดให้ทุกคนดูกันนะครับครั้งนี้ก็แค่ปลูกต้นใหญ่ๆไปก่อนแต่ยังไม่โตรอให้มันถึงพรุ่งนี้ก่อนอาจจะโตก็ได้อ่าตั้งตารอเลยแล้วครับโอ้แก้วมังกรโตยากโตเย็นชะมัดเลย เอาล่ะฮะทุกคนนะผมก็ขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ครั้งนี้ผมก็แค่มาปลูกต้นไม้ใหญ่นะครับ ก็ยังไม่โตเต็มที่พอ เดี๋ยวในวันพรุ่งนี้ก็จะโตเต็มที่แล้ว ทุกคนตั้งตารอดูกันได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน หากใครชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็ขอไปพักก่อนนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ